Life I've never faced so many emotional days.
ท่านผู้ชมครับ และตอนนี้คุณแจ๋วกับผมก็ได้มาอยู่กันนะครับที่ True Urban Park ชั้น 3 สยามพารากอน ซึ่งเป็นสถานที่สบายๆตรงนี้งั้นเราคุยกันต่อครับคุณแจ๋ว
ค่ะ
จริงๆแล้วในธุรกิจนี้เองคุณแจ๋วเนี่ยมองว่าคุณแจ๋วอยากจะทำมันโตไปถึงจุดไหนนะครับ
จริงๆแล้วเนี่ยนะคะก็คืออยากให้ความฝันเลยนะ
ครับความฝันเลย
สำหรับในต่างประเทศเนี่ยก็อยากให้มีแบรนด์ของเราเนี่ยได้ไปขายอยู่ในต่างประเทศ
ครับ ครับ
แล้วก็อยู่ในแง่ที่ว่าไปทั้งคอลเลกชันเลยนะคะ
ครับ
สำหรับในประเทศก็คืออยากให้แบรนด์ของเราเนี่ยมันอยู่ได้ ยาวๆนานๆ
ครับ
คือเป็น10 10 ปีอย่างนั้นว่างั้นเถอะ
ครับ โอเค
ค่ะ
คำว่าอยู่ได้ยาวๆนานๆแน่นอนครับท่านผู้ชมครับถ้าสมมุติว่าเราทำธุรกิจขาดทุนใส่เงินไปเรื่อยๆนี่มันคงอยู่ได้เหมือนกันถ้ามีทุนไม่จำกัดแต่นั่นหมายความว่าคงไม่ใช่เป้าหมายคุณแจ๋วคงต้องการให้อยู่ได้แบบที่อย่างน้อยคือมีกำไรด้วย
ค่ะ ใช่ ถูกต้อง <laughs>
ครับ ถ้าคำถามผมก็คือทุกวันนี้เองเนี่ย segment ที่คุณแจ๋วเนี่ยเข้าไปแล้วสามารถทำให้เขายอมจ่ายพรีเมียมให้กับคุณแจ๋วได้เนี่ยเป็น segment ไหนครับมันมีความใหญ่ขนาดนั้นจริงหรือเปล่า
ตอนนี้กลุ่มลูกค้าหลักของเราเลยนะคะก็จะเป็นนักเรียน
ครับ นักเรียนครับครับ
นักศึกษานะคะซึ่งก็แล้วก็เป็นผู้หญิงซะส่วนใหญ่นะคะก็ตอนนี้เองเนี่ยกลุ่มลูกค้าเนี่ยเราก็ยึดไว้ได้มั่นคงพอสมควร
ครับ ครับ
นะคะตอนนี้เองเนี่ยก็กำลังคิดว่าอยากจะขยาย
ครับ
เพิ่มไปถึงเป็น
ครับ
young professional ด้วยนะคะ
ครับ คุณแจ๋วอยากจะไปสักกี่สาขาได้
จริงๆสาขาที่คิดไว้คือจะเลือกทำเลมากกว่า
ครับ ครับ
คือคงไม่ได้คิดว่าอยากจะขยายนะตอนนี้มี1สาขานะคะ
ครับ
ก็คงคือ location เป็นเรื่องสำคัญ
ครับ
ที่สุดนะคะสำหรับร้านก็อาจจะเล็งแถบ
ครับ
ทองหล่อสุขุมวิทอะไรสักที่หนึ่งนะคะ
อืมครับ
แล้วก็ณตอนนี้คือคิดว่า
ครับ
อาจจะเพิ่มอีกสักสาขาหนึ่งให้ได้ปีหน้า
ครับ อ๋อสมมุติถ้าคุณแจ๋วมีโอกาสได้เปิดสาขาใหม่จริงๆในปีหน้านะครับคุณแจ๋วคิดว่าคุณแจ๋วมีวิธีการอย่างไรบ้างที่จะทำให้คนเนี่ยรีบเข้ามาสัก
ค่ะ ค่ะ
1,000 คนเลยให้เขารู้จักคุณแจ๋วอย่างเงี้ยคุณแจ๋วจะใช้วิธีไหนเป็นหลักตลอดมาใช้วิธีไหนอะครับ
ตลอดมาเนี่ยอย่างที่ร้านเนี่ยก็
ครับ
เปิดมานาน3ปีเนี่ยก็มีลูกค้าประจำนะคะ
ครับ ครับเพราะเขารู้จักเราแล้ว
แล้วก็เพราะเขารู้จักเราแล้ว
ครับ
ทีนี้ตอนนี้ปัจจุบันการตลาดที่ทำอยู่เนี่ยก็เป็นการคือจะไม่ได้ทำการโฆษณาเลย
ครับ
นะคะก็จะใช้เป็นการ ให้สมาชิกเนี่ยหาเพื่อนสมาชิกเพิ่ม
แล้วทำไมเขาถึงจะหาเพิ่มมาให้
หรือไม่ก็ทำ เพราะว่า เวลาเราขายของเนี่ยนะก็จะมีการสะสม
ครับ
point
ครับ
พอสะสมครบแล้วก็มีของรางวัล
อืม ครับ
คือพอคนนึงครบแล้วก็ยังแนะนำว่าน้องก็เอาเพื่อนมา
ครับ
เป็นสมาชิกเพิ่มสิก็จะได้ส่วนลดเพิ่มหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อ๋อครับแล้วจริงๆวิธีนี้เนี่ยสามารถจะทำให้เขานำสมาชิกใหม่เข้ามาเพิ่มได้จริงไหม
ค่ะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยกลุ่มลูกค้าเนี่ยเข้ามาช้อปปิ้งกันเป็นกลุ่มอยู่แล้ว
ครับ ครับ
คือเพราะว่าอย่างที่เรียนก็คือเป็น
รสนิยมเดียวกันกลุ่มเดียวกัน
รสนิยมเดียวกันมาเด็กๆเนี่ยไปไหนไม่เคยไปคนเดียวอยู่แล้ว
ครับ ครับ แล้วต้องซื้อเหมือนกันด้วย
ใช่
ครับ
คือบางครั้งซื้อแล้วก็ยังบอกว่าเออน้องแบบเนี้ยใช้เป็นแก๊งก็ดีนะของบางทีมันมีของกระจุกกระจิกบางตัว
ครับ ครับ ครับ
นะคะก็ยังคืออันนี้ต้อง train พนักงานขายแหละพนักงานขายจะมีผลสำคัญ
ครับ ครับแล้วจะ train เขาอย่างไงเพื่อให้เขาสามารถจะดึงลูกค้าให้ซื้อเพิ่มได้
นะคะ เป็นเทคนิคที่เราเองเนี่ยอย่างแจ๋วเองบางทีแจ๋วก็ไปขายของที่ร้านเอง
ครับ ครับ ครับ
ก็คุยกับลูกค้าถามว่าชอบไหมเป็นยังไงอันนี้เป็นของไงคือใช้การแนะนำพูดคุยนะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็ ไปฝึกพนักงานขายเอง
ครับโอเคครับงั้นเดี๋ยวผมจะทิ้งตรงนี้ไว้ไว้นิดหนึ่งนะครับ
นะคะ ค่ะ ค่ะ
ในส่วนของการออกต่างประเทศเนี่ยคุณแจ๋วบอกว่าด้านหนึ่งคุณแจ๋วอยากจะออกต่างประเทศด้วย
ค่ะ ค่ะ
คุณแจ๋วมี plan ชัดเจนหรือยังครับว่าคุณแจ๋วจะเดินยังไงในเรื่องนี้
ตอนนี้เราเริ่มส่งออกไปบางที่แล้วนะคะ
ครับ ครับ
คือที่เคยส่งออกตอนนี้ปัจจุบันที่ยังส่งอยู่ก็ส่งอยู่ที่ญี่ปุ่นนะคะ
ครับ
แล้วก็เคยส่งไปที่สวิสนะคะทีนี้
ครับ
แต่เรียนตรงๆนิดนึงว่าตลาดในแต่ละประเทศเนี่ย
ครับ
styling ของของเนี่ยมันค่อนข้างต่างกัน
ครับ
อย่างตลาดยุโรปเนี่ยเขาก็ต้องการของสไตล์หนึ่งตลาดญี่ปุ่นก็จะมองสไตล์หนึ่งทีนี้
ครับ ครับ
ตามแผนก็คงต้อง research กันให้ดีนิดนึงแหละว่า
ครับ
ของลักษณะนี้เนี่ย โอเคเราอาจจะต้องออกแบบมาเพื่อที่จะ
ครับ
นำเสนอไปทางตลาดยุโรปก็อาจจะต้องเป็น
ครับ
scheme สีแบบนึงหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับแค่ในธุรกิจนี้เนี่ย
ค่ะ
เราก็พอมองเห็นเหมือนกันว่ามีรายใหม่เข้ามาจำนวนมากเลยใช่ไหมฮะท่านผู้ชมก็อาจจะเห็นเหมือนกันว่ามีรายใหม่เข้ามาเยอะ
ค่ะ ค่ะ
คำถามตรงๆเลยคุณแจ๋วคุณแจ๋วเคยเป็น
ค่ะ
blue_ocean อยู่พักหนึ่งแน่นอน 4 ปีที่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วตอนนี้ตลาดก็แข่งขันกันเยอะ
ค่ะ
คุณแจ๋วสู้ยังไงอ่ะ
สิ่งที่คิดตอนนี้เลยคือ
ครับ
target group เดิมเนี่ยเราต้องรักษาไว้ให้ได้
ครับ
เพราะว่าณตอนนี้เท่าที่จะ ศึกษามาเนี่ยก็เห็นแล้วล่ะว่าใน target group เราที่เป็นอายุช่วงตั้งแต่มัธยมปลายจนถึงนักศึกษาเนี่ย
ครับ
จริงๆคนอื่นยังตีเข้ามาไม่ได้นะ
ครับ
เนื่องจากอาจจะเป็น graphic styling ของเราสีของเราเนี่ยโอเค
ครับ ครับ
ถูกใจเขาเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องยึดไว้ให้ได้
แต่คนอื่นก็อาจจะลอกเลียนได้เพราะสมมุติว่าเขามาเห็นที่ร้านคุณแจ๋วเขาก็เดินกลับไปร้านเขาแล้วก็ทำเหมือนคุณแจ๋วเลยแล้วแก้สักนิดหนึ่งอย่างเงี้ย
ค่ะ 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 เขาก็เป็น copycat ไงคะมัน
ครับ ครับ
ก็ไม่ใช่ของที่จะ
ไม่ใช่ original design ใช่ไหมครับแต่ในขณะเดียวกันก็อาจจะยังจับลูกค้าไปได้เหมือนกัน
ใช่ใช่แต่ ใช่ค่ะแต่ว่าก็อย่าง
ครับ
คือ quality อ่ะยังไงก็ต้องดี
ครับ ครับ
ดีไซน์ดี quality ดี
ครับ
นะคะแจ๋วก็คิดว่าจุดนี้ที่จะ
ครับ
ต้องทำให้ได้
ครับจริงๆแล้วก็อาจจะต้องกลับมาดูว่าจริงๆ competitor เองเนี่ยโตเร็วกว่า demand ของลูกค้าเราหรือเปล่าด้วยซ้ำไป
ค่ะ ใช่
นะครับเพราะหลายธุรกิจเองเราก็เห็นว่า มี competitor เกิดขึ้นเหมือนกันแต่ demand ดันโตเร็วมากจนประเภท competitor ขยายตายเราก็ขยายตายแล้วก็ตามกันไม่ทัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
นะครับในธุรกิจที่เราไปดูกันของร้าน mola ธุรกิจ stationery ที่มีดีไซน์ ตัวผมยังไม่ถึงกับ buy idea นะครับว่าธุรกิจนี้เนี่ยสามารถจะ โดยเฉพาะร้าน mola สามารถจะรักษาความเป็น blue_ocean อยู่ได้นะครับเพราะในธุรกิจนี้เองเนี่ยดีไซน์ก็เป็นเรื่องที่อาจจะก๊อปปี้กันได้นะครับแม้แต่ดีไซเนอร์เองเนี่ยก็ยังย้ายหมุนเวียนกันไปตามที่ต่างๆนะครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ยตัว base ของลูกค้าเองเนี่ยก็ยังมีความเฉพาะเจาะจงมากเลยในกลุ่มนะครับแต่ว่า mola มีความเชื่อมั่นว่าเขาสามารถจะเดินได้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
แต่ในวันนี้ครับท่านผู้ชมนี่เป็นอีกบทเรียนหนึ่งนะครับของการที่เรามี Blue Ocean Strategy ในช่วงแรกและเนื่องจากว่าโดยโครงสร้างของธุรกิจแล้วเนี่ยไม่ได้เอื้อให้เราสามารถจะล็อกมันอยู่กับเรา ได้อย่างเรียกว่าชัดเจนนะเพราะฉะนั้นนะครับคนใหม่เข้ามาก็สามารถจะตามเข้ามาได้ง่ายหลายธุรกิจอยู่ได้คือจะต้องล็อกตรงนี้ให้อยู่นะครับ
ค่ะ
อย่างที่ท่านผู้ชมอาจจะเห็นในรายการครั้งก่อนๆของเราว่ามีบางธุรกิจที่เป็น blue_ocean ที่สามารถจะขึ้นมาแล้วล็อกลูกค้าอยู่ได้หมดจริงๆจนเจ้าอื่นเข้าไม่ได้เลยคุณแจ๋วมีอะไรจะฝากท่านผู้ชมสักเล็กน้อยไหมครับก่อนที่จะหมดเวลาของรายการเนี่ย
อ๋อค่ะ
ครับ
ก็ ถ้าเกิดว่า ถ้าในแง่ของ mola นะคะถ้าเห็น
ครับ
ของชอบก็รบกวนอุดหนุนด้วย
ครับ
นะคะหรือว่าถ้าสำหรับคนที่อยากจะทำธุรกิจใหม่ๆอะไรก็
ครับ
ขอให้มีความอดทนแล้วก็ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบนะคะ
ครับช่วง Business Guide ต้องขอขอบคุณหม่อมหลวงสุทธนิตจิตพงศ์หรือคุณแจ๋วแห่งร้าน mola ที่สยามสแควร์ครับคุณแจ๋วได้ให้ความรู้ทางด้าน Business กับเรามากมายครับวันนี้ครับขอบคุณครับคุณแจ๋วครับ
ยินดีค่ะ
และอีกท่านหนึ่งครับที่ต้องขอบคุณขาดไม่ได้เลยคือผู้ที่เอื้อเฟื้อสถานที่แก่เราครับร้าน True Urban Park ชั้น 3 สยามพารากอนครับ สถานที่สบายกาแฟอร่อยท่านผู้ชมครับแล้วเดี๋ยวท่านผู้ชมอย่าเพิ่งไปไหนครับเดี๋ยวกลับมาพบกันในช่วง Healthy Guide กับคุณหมอแดงพบกันครับ